SunitJo Travel Channel นะครับ โอ้มากินปูอลาสก้านะฮะ ร้านปูยักษ์นะฮะร้านนี้นะครับ นี่เลย โอ้ ชุบ เยอะๆ
700.
700 สองชิ้น700นะครับ เดี๋ยวนะ เขาต้องจ่ายเลยหรือเปล่าน่าจะจ่ายเลยนะอันนี้เป็นปูอลาสก้านะไม่ใช่ปู
จ่ายเลยจ่ายเลย ねえ、焼けても。
This is Alaska crab. No, Japanese crab. Alaska. โอเค Alaska crab
อ๋อนี่เป็นปูอลาสก้า
ถ้าเกิดเป็นปูญี่ปุ่นจะอีกแบบนึงนะฮะวันนั้นผมกินผิดนะฮะที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าเอ๊ะตกลงใช่หรือเปล่านะฮะ
อลาสก้าขาไม่เหมือนกัน
ขามันจะมีหนามนะโอเคเข้าใจแล้วครับ ผมก็คิดว่าไปกินบุฟเฟ่คิดว่ามันเป็นปูอลาสก้านะฮะ ก็คืออันนี้เป็นปูย่างเลยนะ
เป็นปูญี่ปุ่น
เป็นปูย่าง I can shoot cannot
Oh yes, two.
นี่ one
Oh, one about.
cannot
It's okay, but maybe 2 minutes, it's okay.
2 minutes okay one and one okay
One and one.
yeah thank you can pay ก็รอพอดีผมเลือกชิ้นใหญ่เลยนะ
はい、so just wait here.
ต้องรอตรงนี้มีคนมา ซื้อ นี่ครับปูอลาสก้าจะต้องมีหนามแบบนี้นะ นี่ชื่อร้านนะฮะ Charcoal Grilled Crab นะฮะ Charcoal Grilled Crab
เป็นขาปูอลาสก้านะนี่เป็นปูอลาสก้าของแท้นะวันนั้น ที่คุยมันไม่ใช่ปูอลาสก้านะเป็นขาปูญี่ปุ่น
ปูญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้นะ
はい、700円になります。
นี่
はい、300円のお返しです。どうもありがとうございます。
แล้วของโซยไม่ได้
รอ2 นาที
じゃあ1400円でいいですかね。はい。
ございます。はい。ああ、2つ。はい。もう大丈夫。はい。4パック。
SunitJo Travel Channel นะครับนี่ร้านปูอลาสก้าย่างนะครับ ขาปูย่างนะครับ ปูอลาสก้าของแท้ต้องมีหนังแบบนี้นะครับเป็นหนังนะฮะคือไม่ใช่เป็นปูญี่ปุ่นนะฮะนี่ครับปูอลาสก้าแบบนี้นะ
お金もらおうかな。出演料。
เขาจะให้ตะเกียบด้วยนะ
แล้วพี่โจได้แล้ว
แล้ววันไหนอ่ะ
อ้าวยังไม่ได้เลย
สองชิ้น สองชิ้น700นะครับ700 เยน 7 3 21 210 บาทนะครับก็ลองไปชิมครับไม่แพงครับ
ございます。
ของนาทีของพี่โจ
นะตรงนี้
ああ、なんか買ってるんですけど、これがええって、これがええらしい。
เพราะผมจองไว้ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ
全然関節だらけだ。なあ。
見た目だけで。
あ、そっち？
ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel นะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามในคลิป YouTube นะครับวันนี้ก็ปูอลาสก้าย่างครับ For me โอ้โหคนซื้อเยอะมากครับเอ้ย For me โอเค นี่
あ、な
นั่นเหรออ๋อโอเคโอเค
あ、はい。ああ、顔見えます。顔見えます。
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Thailand Thailand YouTube Thailand Yes <laughs> SunitJo Travel you can Yeah <laughs> Okay thank you ได้มาแล้วครับโอ้สุดยอดเลยครับเดี๋ยวไปหาที่กินนะฮะ ลองชิมดูนะฮะไม่กินอะไรกินว่าเปล่านะรู้สึก ฮะ <laughs> อ๋อ ก็ไปหาที่ยืนกินก่อนนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมไม่มีที่ยืนนะ sorry ปูอลาสก้านี่เลยนะครับเดี๋ยวชิมก่อน โอ้ยควันขโมงเลยครับ เนื้อหวาน เนื้อหวานนะฮะ แล้วก็เอาไปย่าง <coughs> พอไปย่างเสร็จแล้วมันก็ได้กลิ่นของ กลิ่นซีฟู้ด กลิ่นเปลือกของมันนะ แล้วก็น้ำจะออกมาออกน้ำหวานมีรสชาติหวาน วันนี้ตะเวนชิมปูมาหลายร้านแล้ว ทั้งปูญี่ปุ่นทั้งปูอลาสก้านะ เดี๋ยววันอังคารจะลืมติดตามชมนะครับ <coughs> เราไปตลาดปลากัน อร่อย ก็เหมือนปูทั่วไปนะครับปูอลาสก้า แต่ตัวมันใหญ่ เนื้อมันจะเป็นประมาณ <coughs> เป็นเนื้อปูทั่วไปครับ เขาสงสัยว่าเอ๊ะมาถ่ายอะไรฮะผมบอกSunitJo Travel อ๋อ เนื้อมันอยู่ตรงนี้ นี่เนื้อมัน โอเค เราชิมละปูแล้วก็ ปูอลาสก้าต้องมีหนามนะครับ แบบนี้นะครับ มีหนาม โอเคนะครับ นี่เลยครับ ร้านนี้อยู่ตรงปูตัวใหญ่นะ ตรงปูตัวใหญ่ร้านนี้เลยนะครับ ปูนี้เคลื่อนไหวได้นะครับ มันเป็นปูญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้ไม่ใช่ปูอลาสก้านะฮะ แต่ถ้าจะกินปูอลาสก้าอยู่ข้างล่างนี้นะครับ มุมซ้ายมือนะฮะ ด้านนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ นัมบะโอซาก้า Japan นะครับ สุโก Japan